สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริง ช่องนี้คุยแต่เรื่องบอลนะครับ เจอกันเหมือนเดิมในช่วงเดินลงสนามวิเคราะห์เจาะลึกเกมการแข่งขันฟุตบอลคู่และรายการสำคัญสำคัญแต่ละค่ำคืนนะครับ วันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมแม้ว่าจะใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเข้าไปเต็มทีนะครับ แต่ว่ายังคงมีฟุตบอลลีกหลักของยุโรปนะครับให้ได้ลุ้นกันต่อ มีแค่ รายการเดียวก็คือกัลโช่เซเรีย อาแล้วมี 2 คู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะหยิบเอาเกมทั้ง 2 คู่มาวิเคราะห์เจาะลึกให้ได้ชมกันนะครับ จบจากเกมในวันนี้แล้วนะครับ ฟุตบอลรายการหลักๆนะครับ ก็จะหยุดพัก 2 วันเลยนะครับ ก็คือวันที่ 24 และ 25 ธันวาคม เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเดินลงสนาม วันที่ 26 ธันวาคมเป็นโปรแกรม Boxing Day ซึ่งไฮไลท์จะอยู่ที่เกมพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับเอาละครับ 2 คู่ในวันนี้นะครับ เป็นเกมกัลโช่เซเรีย อาไปดูโปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะครับ ก็เป็นเกมที่ฟิเรนติน่าจะพบกับอูดิเนเซ่เวลาเที่ยงคืนครึ่ง และ อินเตอร์พบกับโคโมเวลาตี 2 กับ 45 นาที เราไปดูเกมคู่แรกครับ ทีมม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าจะเปิดสนามซาดิโออาร์เตมิโอฟรังคี ในเมืองฟลอเรนซ์นะครับ รับการไปเยือนของ อูดิเนเซ่นะครับ ฟุตบอลคู่นี้ก็เล่นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ตามเวลาบ้านเรานะครับ มาดูนะครับอันดับแล้วก็ผลงานของทั้ง 2 ทีมกันครับฟิออเรนติน่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับใน ฤดูกาลนี้นะครับ ลงเล่นมาแล้ว 15 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นัด ยิงได้ 28 เสีย 11 ประตู มีอยู่ 31 คะแนน ขณะที่อูดิเนเซ่ 16 นัดนะครับ ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 นัด ยิงได้ 19 เสีย 25 ประตู มี 20 คะแนนนะครับ ฟิอออยู่อันดับ 5 ส่วนอูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 9 นะครับ มาดูนะครับ ผลงานในการลงเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ทีม ฟิออเรนติน่านะครับ ก็มีเสมอกับเอมโปลี 2-2 ในฟุตบอลโคปาอิตาเลีย ก่อนจะแพ้จุดโทษ 3-4 ทำให้ตกรอบไปแล้วนะครับ จากนั้นก็เปิดบ้านเฉือนชนะกายารี 1-0 ในฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาเปิดบ้านต้อนชนะลาซิน 7-0 ในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ แล้วก็ไปเยือนแพ้โบโลญญา 0-1 ในเกมกัลโช่เซเรีย อาก่อนที่จะบุกเสมอวิตอเรียกิมาไรส์ 1-1 ใน รอบลีกเฟสนัดสุดท้ายนะครับของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุป 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟิออเรนติน่าชนะ 2 นะครับ คิดเป็น 40% เสมอ 2 นัดคิดเป็น 40% แล้วก็แพ้ 1 นัดคิดเป็น 20% ขณะที่อูดิเนเซ่นะครับ 5 นัดหลังสุด ผลงานโดยรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีบุกเสมอเอมโปลี 1-1 ในเกมลีก เปิดบ้านแพ้เจนัว 0-2 ในเกมลีกบุกชนะมอนซ่า 2-1 ในเกมลีก แล้วก็แพ้นาโปลี 1-3 คาบ้านในเกมลีกกลางสัปดาห์ครับลงเล่นในฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบ 16 ทีมสุดท้ายแพ้ให้กับ อินเตอร์นะครับ0-2 นะครับเพราะฉะนั้นใน 5 นัดหลังสุดทุกรายการอูดิเนเซ่ชนะแค่นัดเดียวครับคิดเป็น 20% เสมอ 1 นัดคิดเป็น 20% แล้วก็แพ้ 3 นัด คิดเป็น 60% โดยรวมไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีนักการพบกันของคู่นี้ครับฟิออร์กับอูดินะครับในฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันในเวอร์ชั่นฟุตบอลลีก 2 นัดเย่าเยือนปรากฏว่าฟิออร์ทำได้ดีกว่าครับบุกชนะอูดิเนเซ่ 2-0 นะครับ24 กันยายน 2023 แล้วก็เสมอกัน 2-2 ที่บ้านของฟิเรนติน่านะครับ15 มกราคมปี 2024 ส่วนการพบกันนะครับในเกมลีกเฉพาะที่ซาดิโออาร์เตมิโอฟรังคีนะครับ 6 ครั้งหลังสุดฟิออเรนติน่าก็ดูดีกว่านะครับชนะ 1-0 ฤดูกาล 2018-19 ชนะ 1-0 ฤดูกาล 2019-20 ชนะ 3-2 ฤดูกาล 2020-21 แล้วก็แพ้ 0-4 คาบ้านฤดูกาล 2021-22 ชนะ 2-0 ฤดูกาล 2022-23 และฤดูกาลที่แล้วเสมอกัน2-2 5 ครั้งหลังสุดเกมลีกที่ฟลอเรนซ์เนี่ยฟิออชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็อูดิบุกชนะแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นดูจากสถิติดูจากฟอร์มการเล่น ต้องบอกว่าฟิออดูดีกว่าอูดิเนเซ่ทีนี้มาดูกันที่สภาพความพร้อมล่าสุดครับเกมนี้นะครับราฟาเอเล่ ปาลาดิโนก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนทีมจากชุดที่เล่นในเกมกลางสัปดาห์กับวิตเรียกิมาไรส์หลายตำแหน่ง แต่ที่จะหมดสิทธิ์ใช้งานแน่ๆ ก็คือโดโดนะครับแบ็คขวาที่ติดโทษแบนเพราะฉะนั้นไมเคิลคาโยเดจะได้ลงมาเล่นในตำแหน่งนี้แทนก็คือแบ็คขวานะครับส่วนในรายของเอโดอาโดโบเวนะครับที่มีปัญหา ที่หัวใจนะครับเคยล้มฟุบ หมดสติคาสนามแล้วก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก็หมดสิทธิ์ ลงเล่น ฟุตบอลอาชีพตลอดชีวิตไปแล้วนะครับมารินปอนคาชิตเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นี่คือ3คนนะครับที่ ปาลาดิโนหมดสิทธิ์ใช้งานแต่ไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับทางนี้นะครับในการจัดทีมก็จะเล่นในระบบ 4-2-3-1 มอยเซเคนนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องจะปักเป็นหน้าเป้าต่อ แล้วก็จะใช้อันเดียโคปานีอันเบิร์ตกุดมุนซันแล้วก็ริคาโดซอตติลนะครับเป็นตัวปั้นเกมรุกอยู่ข้างหลังทั้งนี้ยาซินอาร์ลีกับดานิโลคาตันดีนะครับจะยืนเป็นกลางรับคู่กันนะครับขณะที่แนวรับ ปีเอโตรโคมุสโซกับลูก้าลาเนียรีจะยืนเป็นคู่ปากหลังตัวกลางและโรบินโกเซนจะเล่นเป็นแบ็กซ้ายและดาวเด่นของทีมในตอนนี้ก็คือดาบิดเดเคอาร์นั่นแหละครับอดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมมีผลงานการเซฟที่ยอดเยี่ยมมากนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับฟิออเรนติน่าเพราะฉะนั้นถ้าดูจากแนวโน้มในการจัดทีมฟิออเรนติน่าค่อนข้างจะ พร้อมนะครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับของคอสตารุนยาอิชนะครับเกมนี้ก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นตัวสำคัญหลายคนนะครับไล่ตั้งแต่มาดูก้าโอโคเย่นะครับผู้รักษาประตูนะครับที่เจ็บที่นิ้วนะครับ มาตินปาเยโรและเลาตาโรจาเนตติสองตัวหลักในแนวรับมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ยังมีตัวรุกอย่างอเอซารากา แล้วก็ซันดี้ลอฟลิตนะครับรวมไปถึงคีนันเดวิสนะครับกองหน้าร่างใหญ่นะครับ กลุ่มนี้คือมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับทำให้มีตัวเลือกจำกัดแต่อย่างไรก็ตามนะครับ รุนยาอิชนะครับก็ยังมี 11 คนแรกที่ค่อนข้างจะลงตัวโดยเฉพาะแนวรุกครับฟอรยองโตแวงนะครับจะลงล่าตะข่ายคู่กับลอเรนโซลูก้าเหมือนเดิม นั่นก็หมายความว่าตัวเก่าอย่างอเล็กซิสซานเชสก็คงจะออกสตาร์ท บนม้านั่งสำรองนะครับส่วนแดนกลางนะครับอาตูอัตตาเยสเปอร์คาลสตรอมแล้วก็เยอร์เกนเอเคเลนคัมนะครับอาจจะคุมเกมร่วมกันนะครับขณะที่แผงกองหลังโทมัสคริสเซนเซนยาคาบิโยแล้วก็อีซักตูเร่ ปราการหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสก็จะ ลงผนึกกำลังร่วมกันเหมือนเดิมโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูต้องใช้ลาสวาน ซาวาลงเฝ้าเสาเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสภาพความพร้อมนะครับอูดิเนเซ่ดูจะมีปัญหามากกว่า ฟิออเรนติน่าเรามาดู 11 คนแรกตามคาดของทั้ง 2 ทีมครับ ฟิออเรนติน่าครับเล่นในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาบิดเดเคอาแผงกองหลังมีไมเคิลคาโยเดปรีเอโตโคมุสโซลูกาลานิเอลีและโรบินโกเซน กองกลางตัวรับเป็นยาซีนาตี้กับดานิโลคาตาดี ตัวรุกนะครับอันเดียโคปานีอันเบิร์ตกุดมุนสันและก็ริคาโดซอตติลหน้าเป้าคือมอยเซเคน มีลาฟาเอเล่ปาลาดิโนเป็นเทรนเนอร์ส่วนอูดิเนเซ่นะครับในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นราชวานซาวาแผงกองหลังก็มีโทมัสคริสเซนเซนยาคาบิโยแล้วก็อีซักตูเร่ กองกลางวิงแบ็กด้านขวาเป็น คิงเซ่เอซิบูเอนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนเป็นอาตูอัตตาเยสเปอร์คาลสตรอมแล้วก็เยอร์เกนเอเคเลนคัม วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นจอร์แดนเซมูราคู่หน้าเป็นฟอริยองโตแวงกับลอเรนโซลูกามีคอสตารุนยาอิชเป็นเทรนเนอร์และผู้ตัดสินได้แก่มาติโอ มาเคนาโรนะครับก็ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมดนะครับฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็ความพร้อม ในเรื่องของขุมกำลัง ชี้มาที่ฟิออเรนติน่าครับและเกมนี้เล่นที่ซาโดอาร์เตมิโอฟรังคีก็น่าจะเป็นทีมม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านี่แหละที่เป็นฝ่ายของเกมเดินหน้าบุกใส่ขณะที่อูดิเนเซ่น่าจะมาเน้น เล่นแบบรัดกุมอาศัยจังหวะฉาบฉวยของคู่หน้าโตแวงกับลูก้าก็พอมีลุ้นครับแต่เมื่อ มองจากภาพรวมทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นฟิออเรนติน่าที่ทำได้ดีกว่านะครับมอยเซ่เคนนะครับน่าจะเป็นตัวทีเด็ดเป็นตัวความหวังของทีมเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีขุมกำลังนะครับสำรองที่พร้อมจะลงมาเปลี่ยนเกมอีกหลายคนเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยผมเลยมองว่าฟิออเรนติน่าถ้าเล่นไม่ ผิดฟอร์มอย่างน่าเกลียดก็คงจะบดเอาชนะอูดิเนเซ่ได้แบบไม่ยากนะครับสกอร์คู่นี้น่าจะออกมาที่ฟิออเรนติน่าชนะอูดิเนเซ่ที่สกอร์2-0ครับทีนี้มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ อินเตอร์เจอกับน้องใหม่โคโมเกมนี้เล่นกันที่ซาดิโอจูเซเป้เมซ่าในเมืองมิลานนะครับเวลา 2:45 นาทีนะครับเรามาดูอันดับแล้วก็ผลงานของทั้ง2ทีมก่อนเจอกันในนัดนี้ครับอินเตอร์นะครับอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับ อยู่อันดับ3นะครับ15นัดชนะ10เสมอ4แพ้1ยิงได้40เสีย15ประตูมี34คะแนนขณะที่โคโมอยู่ในโซนล่างๆของตารางครับอยู่อันดับ16นัด ชนะ3เสมอ6แพ้7ยิงได้18เสีย28ประตูแล้วก็มีอยู่15คะแนนนะครับมาดูผลงานและฟอร์มหลังของทั้ง2ทีมครับ อินเตอร์5นัดหลังสุดนะครับ ก็มีเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เบไลป์ซิก 1-0 ใน UEFA Champions League เปิดบ้านชนะปาม่ากัลโช่ 3-1 ในเกมลีกบุกไปเยือนแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 0-1 ในฟุตบอล UEFA Champions League ก่อนที่จะคืนฟอร์มด้วยการบุกถล่มลาโซ่ 6-0 ในเกมลีกสัปดาห์ที่แล้วและกลางสัปดาห์นะครับลงเล่นในฟุตบอลถ้วยโคปป้าอิตาเลียรอบ 16 ทีมชนะอูดิเนเซ่ 2-0 โดยรวมนะครับผลงานก็ยังยอดเยี่ยมนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4นัดคิดเป็น 80% มีหลุดแพ้ไปเกมเดียวครับ ก็คิดเป็น 20% ขณะที่โคโมนะครับ5นัดหลังสุดนะครับจริงๆก็เหนียวแน่นนะแพ้แค่เกมเดียวครับ5เกมหลังสุดมีบุกไปเยือนเสมอเจนัว 1-1 ในเกมลีก แล้วก็เปิดบ้านแพ้ฟิออเรนติน่า 0-2 ในเกมลีกจากนั้นเปิดบ้านเสมอ มอนซ่า 1-1 ในเกมลีก บุกเสมอเวเนเซีย 2-2 ในเกมลีกแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับเล่นในเกมลีกเปิดบ้านชนะโรม่า 2-0 5 นัดหลังสุดเป็นเกมลีกทั้งหมดนะครับชนะ1นัดคิดเป็น 20% เสมอ3นัดคิดเป็น 60% แล้วก็แพ้นัดเดียวนะครับคิดเป็น 20% คือ5เกมหลังสุดทั้ง2ฝั่งเนี่ย แพ้ทีมละ1นัดแต่ถ้าดูจาก รายการที่ลงเล่นคู่ต่อสู้ที่เจอนะครับอินเตอร์เจอของใหญ่กว่า โคโมเยอะนะครับเอาละทีนี้ มาว่ากันที่สภาพความพร้อมล่าสุดเลยนะครับเพราะว่า2ทีมไม่ได้เจอกันเลยนะครับในเกมลีกช่วงที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของสภาพความพร้อมอินเตอร์นะครับซิโมเน่อินซากิก็คงจะปรับกลับมาใช้ทีมชุดใหญ่ลงเล่นหลังจากที่ใช้ทีมชุด2เอาชนะอูดิเนเซ่ 2-0 ในฟุตบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์แต่นะครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งลาฟาเล่ดิเจนาโรประตูสำรองนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเบนชาแบงเปาว่าฟรานเชสโกอาแชบี2ตัวหลักในแนวรับยังเจ็บอยู่และล่าสุดก็มาเสียนิโคโลบาเลล่ากองกลางตัวสำคัญเพิ่มไป1คนนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยคงยังต้องใช้ยานบิสเซกนะครับเซฟานเดอฟรายและอเลสซานโดบาสโตนีลงเล่นร่วมกันนะครับในตำแหน่งปลากหลังตัวกลาง3คนนะครับ แผงกลางตำแหน่งของนิโคโลบาเลล่าก็คงจะต้องเป็นดาวิเดฟรัตเตซี่ที่ลงมาเล่นแทนโดยที่มีฮาคานชนานูลูกับเฮนริกมากิเดยานเป็น2ตัวหลักที่จะคุมเกมตรงกลางพีออสซิลินสกี้นะครับก็คงจะต้องออกซาร์ดบนมานั่งสำรองไปก่อนแล้วก็วิงแบ็ก2ฝั่งนะครับน่าจะออกซาร์ดด้วยเดนเซลดุมฟรีสกับเฟเดริโกดิมาโกและแนวรุกคู่หน้าก็จะปรับกลับมาใช้มาร์กุสตูรามนะครับกับลาตาโรมาร์ติเนสโดยที่มาโกอานาโตวิชเมดี้ทาเรมีก็คงจะหลุดกลับไปเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมนะครับส่วนโคโมของฟรานเชสฟาเบกาสนะครับในเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาในการจัดทัพเนื่องจากว่า ยังขาดแค่มักซิโมเปโรเน่ มิดฟิลด์ตัวรุกที่ยังเจ็บอยู่คนเดียวเท่านั้นที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดแม้กระทั่งพาทิกคูโตเน่ ที่เจ็บไปนาน ก็กลับมาปรากฏตัวในสนามซ้อมอาจจะมีชื่อในทีมแต่คงเป็นแค่สำรองไปก่อน เกมนี้นะครับก็จะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ เอมิลอัลเดโรเนี่ย น่าจะ ได้ลงเฝ้าเสานะครับเพราะฉะนั้นเปเป้เลน่าก็คงจะออกสตาร์ทบนมานั่งสำรองส่วนแนวรับนะครับแนวรับคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นเอโดวาโด โกดานีกากับมาร์คโอลิเวอร์เคมนะครับแล้วก็ใช้เซจิโรเบโตกับลูกัสดากุนย่าเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับยืนอยู่หน้าคู่เซนเตอร์แบ็กตัวรุกนะครับก็ลงล็อกแล้วตอนนี้นะครับกาเบรียลเซเฟซ่านิโคพาสและอาริอูฟาเดราจะทำหน้าที่เป็นตัวปั้นเกมรุกหลังหน้าเป้าก็คืออันเดรีย เบลอตติกองหน้าร่างใหญ่ที่เล่นมากับหลายสโมสรนะครับทีนี้มาดู 11 คนแรกตามคาดของทั้ง 2 ทีมครับ อินเตอร์ครับในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์แผงกองหลังก็มียานบิเซกเซฟานเดอฟรายและอเลสซานโดบาสโตนี กองกลางครับวิงแบ็กด้านขวาเป็นเดนเซลดุมฟริสมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนดาวิเดฟรัตเตซี่ฮาคานชนานูลูและก็เฮลิกมาคิดายานวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโกดิมาโก คู่หน้าครับมาร์คุส ตูรามกับเลาตาโร มาร์ติเนส โดยที่มีซิมิเน่ อินซากิเป็นเทรนเนอร์ ส่วนโคโมนะครับในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเอมิล อัลเดโร แผงกองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นอิกนัส ฟานเดเบรมนะครับคู่ ลากหลังตัวกลางเป็นเอโดอาโด โกดานิก้ากับมาร์คโอลิเวอร์เคมป์ แบ็คซ้ายเป็นมาโกซาร่านะครับ มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเซจิโรเบโตกับลูคัสดากุนยาตัวรุกทางด้านขวาเป็นกาเบรียลเซเฟซ่าตรงกลางเป็นนิโคปัส ทางฝั่งซ้ายเป็นอาริอูฟาเดราและหน้าเป้าคืออันเดรียเบลอติมีฟันเชสฟาเบกาสเป็นเทรนเนอร์และผู้ตัดสินได้แก่อันโตนิโอกูอานะครับก็ไม่สูสีครับแม้ว่าโคโมจะเล่นได้เหนียวแน่นขึ้นนะครับ5นัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับแต่ว่าเกรดบอล กระดูกบอลยังเป็นรองอินเตอร์เยอะและเกมนี้เล่นที่ ซาโดจูเซเป้เมซ่าบวกกับอินเตอร์นะครับ มีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีแม้จะขาดนะครับผู้เล่นตัวสำคัญอย่างปาวาอาชบีแล้วก็บาเลล่าแต่ไม่ส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับมีคู่หน้าที่อันตรายครับตูรามเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ยังมี ตัวสำรองที่พร้อมจะลงมาเปลี่ยนเกมได้อีกนะครับ ชานานูมากิตยานก็คุมเกมตรงกลางได้แกร่งและนั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเป็นอินเตอร์ที่เป็นฝ่าย ครองเกมไว้ได้หมดค่อยๆบดค่อยๆนวดไปเรื่อยและก็คงจะเอาชนะโคโมไปได้แบบไม่ยากผมมองว่าชนะแบบสบายๆและสกอร์น่าจะออกมาขาดลอยด้วยครับสกอร์คู่นี้ครับผมคาดว่าอินเตอร์จะต้อนชนะโคโม3-0นะครับ นี่คือ2คู่ของเกมกัลโช่ที่จะ เล่นกันในค่ำคืน วันนี้เราทิ้งท้ายด้วยสกอร์ตามคาดของ2คู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาในคืนวันนี้นะครับ ฟิออเรนติน่าน่าจะชนะอูดิเนเซ่2-0และอินเตอร์น่าจะชนะโคโม3-0นะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วงเดินลงสนามประจำวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมเราหยุดพักกัน2วันนะครับแล้วกลับมาเจอกันในเกมโปรแกรม Boxing Day วันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคมนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านที่กด Subscribe ไปแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับถือว่าท่าน Subscribe ไปแล้วนะครับ